สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้มีแนวทางฮานอยสูตรพารวยของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนห้า สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะ ก่อนที่จะไปชมตัวเลขเราจะพาเพื่อนๆมาสรุปแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบ กันก่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบ เราให้เด่นแปดกับหนึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้น่าจะหลุดค่ะเพื่อนๆจ๋าพิเศษออกเจ็ดศูนย์สามกับห้าห้าอันนี้ไม่มีค่ะเพื่อนๆจ๋าปกติออกเก้าหกเจ็ดกับแปดศูนย์หลุดนะคะเพื่อนๆจ๋าต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเข้าเฉพาะเด่นค่ะเพื่อนๆจ๋าเข้าเด่นแปดค่ะแล้วก็ วี ไอ พี เจ็ดแปดแปดกับสี่เจ็ดไม่มีค่ะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้เข้าเฉพาะเด่นแปดนะคะวิ่งรูดค่ะเพื่อนๆจ๋าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดปกติเนาะเพื่อนๆเนาะเป็นแค่แนวทางค่ะมาตามต่อของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยจ้าแนวทางฮานอยสูตรพารวยวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนห้าหกสี่มัดรวมสามน้อยสองตัวบนล่างวันนี้ให้เด่นเด่นสามเด่นเจ็ดแล้วก็เด่นห้าวิ่งรูดค่ะเพื่อนๆจ๋าก่อนที่จะไปชมตัวเลขเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าเป็นแค่แนวทางเนาะมาชมกันเลยค่ะ แอดมินเขียนเสร็จเดี๋ยวแอดมินจะเน้นให้นะคะเพื่อนๆจ๋าจะเอาปากกาสีแดงเน้นให้ค่ะ สามห้า สามหนึ่ง สามแปด สามสอง สามสี่ หวยฮานอยแอดมินจะลงให้แค่สูตรเดียวนะคะเพื่อนๆจ๋าจะเอาหลายๆสูตรมารวมกันแล้วคัดให้มา ได้ตัวเลข ที่ชนกันออกมาค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้เขียนผิดจะเพื่อนๆจะจะเขียนห้าเจ็ด เอาห้าก่อนห้าศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสามเก้าศูนย์นี่ติดมาค่ะเพื่อนๆจ๋า ห้าเจ็ด เก้าเจ็ด แปดเจ็ด หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด ย้ำนะคะเป็นแค่แนวทางค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ